7:44 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับการเมืองเข้มข้นกันต่อเมื่อวานนี้ตามที่ประกาศเอาไว้นะครับเลขาธิการนปช.ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ก็แถลงนะครับ พูดถึงรายชื่อนายกคนกลาง คุณณัฐวุฒิอ้างว่ารายชื่อนายกคนกลางที่ฝ่ายอมาตยาธิปไตยจัดเตรียมไว้ ที่จะเอ่ยชื่อ ไม่ใช่การกล่าวหาหรือสร้างความเกลียดชัง ตนขอรับผิดชอบในสิ่งที่พูดโดยหยิบยกมาจากแหล่งข่าวรวมถึงนักการเมืองและแวดวงอื่นสื่อมวลชนบางส่วน รวบรวมรายชื่อได้จำนวนหนึ่งก็จะจัดหมวดหมู่เป็นตัวเต็งตัวสอดแทรกแล้วก็ม้ามืด โดยยืนยันว่าขอรับผิดชอบในสิ่งที่พูด แต่ท่านจะไม่เสียหายแค่บอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเตรียมชื่อท่านไว้แต่งตั้งคณะรัฐมนตรี ส่วนท่านจะรับตำแหน่งหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง จากนั้นก็พูดถึงชื่อชุดแรกมีอยู่3คนตั้งแต่เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งคือคุณพลากรสุวรรณรัตน์ค่ะคุณณัฐวุฒิบอกอย่างนั้นนะคะเติบโตในกระทรวงมหาดไทยมีรายงานว่าพบกับคุณสุเทพเลขากปปส.ที่แปซิฟิกคลับเต็งสองคุณณัฐวุฒิบอกคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ทบ.หลังรัฐประหารได้รับตำแหน่งในสภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นพี่น้องในรหัสบูรพาพยัคฆ์การรัฐประหารปี 49 มีบทบาทหลายคนแต่ที่มีอำนาจสูงสุดคงไม่ใช่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินคุณณัฐวุฒิบอกพลเอกประวิตรมีบทบาทในการเปลี่ยนขั้วอำนาจการเมืองเป็นพี่ใหญ่มากบารมีในหมู่ทหารปัจจุบันมีข้อมูลว่าเป็นผู้ประสานงานระหว่างสองฝ่ายทั้งรัฐบาลและผู้ชุมนุมให้เกิดการเจรจาสูตรใหม่ทางการเมืองเต็งสามคุณณัฐวุฒิบอกว่าคือคุณอานันท์ปันยารชุนรับราชการในกระทรวงการต่างประเทศเคยรับตำแหน่งสำคัญเช่นเอกอัครราชทูตจนมาเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศหลังรัฐประหารรสช.ได้รับตำแหน่งนายกปี 35 เกิดเหตุพฤษภาธมิฬตั้งนายกใหม่ก็เป็นคุณอานันท์อีกครั้งได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ดีรัตนโกสินทร์แต่เป็นนายกนอกกติกาทั้งสองครั้ง
นี่คือ3ตัวเต็งที่คุณณัฐวุฒิแถลงอ้างว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็แถลงต่อไปถึงตัวสอดแทรกซึ่งมองข้ามไม่ได้
คุณณัฐวุฒิบอกว่าตัวสอดแทรกที่ประมาทไม่ได้คือหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลเป็นโฆษกรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันหลังการยึดอำนาจปี 49 ได้เป็นรองนายกและรัฐมนตรีคลังบทบาทผลงานคือการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐบาลโดยเฉพาะการจำนำข้าวเรียกร้องให้นายกลาออก
อีกคนนึงที่คุณณัฐวุฒิเอ่ยถึงก็คืออดีตสมาชิกคนสำคัญของพรรค เพื่อไทยนี่แหละในอดีตพรรคไทยรักไทยนะฮะ
เพื่อไทยค่ะ ค่ะ
สมัยพรรคไทยรักไทย
คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ค่ะเป็นอดีตนักวิชาการอดีตที่ปรึกษาเครือชินคอปตำแหน่งทางการเมืองเป็นรองนายกมาโดยตลอดตำแหน่งสุดท้ายเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีพาณิชย์ค่ะ
อันนี้คือคุณณัฐวุฒิใช้คำว่าตัวสอดแทรก2ท่าน แล้วก็ต่อไปก็เป็นม้ามืดอีก3คนกระมัง
คนแรกคุณณัฐวุฒิบอกว่าม้ามืดหมายเลขหนึ่งคุณสุรเกียรติเสถียรไทยเคยมีชื่อชิงเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า UN ม้ามืดหมายเลขสองคุณณัฐวุฒิบอกว่าคือคุณอาสาสารสินเคยเป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาและม้ามืดอีกคนหนึ่งคือคุณวิกรมกรมดิษฐ์ผู้บริหารภาคธุรกิจที่หลายคนจับตามอง
อีกสองชื่อเนี่ยเป็นชื่อที่คุณณัฐวุฒิอ้างว่ามีคนพยายามผลักดัน คนแรกจะพยายามผลักดันให้เป็นอัศวินม้าขาว
นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ที่ถูกกดดันให้ยึดอำนาจถ้ายึดอำนาจก็จะให้เป็นนายกเป็นอัศวินขี่ม้าขาวคุณณัฐวุฒิว่าอย่างนั้นอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายคุณณัฐวุฒิบอกว่าคือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
นี่เป็นการแถลงเมื่อวานนี้ฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะ
เต็งหนึ่ง ที่หลายฝ่าย พูดถึงคาดการณ์กัน ว่าอาจจะเป็น หนึ่งในว่าที่นายกรัฐมนตรี ที่นายสุเทพหรือที่เครือข่ายต่างๆได้จัดวางเตรียมการไว้ อย่างที่บอกครับผมจะเรียกนายกคนนี้ไม่ว่าจะชื่ออะไรว่านายกเถื่อน แต่ตราบใดก็ตามที่ใครยังไม่ได้เป็นท่านยังไม่เถื่อนทั้งนั้น แต่เต็งหนึ่งคนนี้ชื่อนายพลากรสุวรรณรัตน์ถ้าท่านพร้อมใจกันปฏิเสธหมด มันก็จะได้ชัดไงครับ ว่าตกลงการเป็นนายกแบบนี้เป็นเรื่องที่ใครเขาก็ไม่ต้องการ ใครเขามันไม่อยากได้เพราะมันเป็นเรื่องนอกกฎหมาย แต่ถ้าท่านจะไม่ปฏิเสธ ก็เป็นเสรีภาพของท่านนะครับ ผมจะไปว่าอะไรท่าน แล้วถ้าท่านจะบอกว่าเฮ้ยณัฐวุฒิ พวกผมไม่รู้พวกพี่ไม่เกี่ยว ก็ไม่มีปัญหาอีกครับ ผมก็จะมาบอกประชาชนว่าท่านไม่เกี่ยวนะ อย่าไปเข้าใจท่านผิด
มติชนเขาโทรศัพท์หรือว่าได้พูดคุยสัมภาษณ์หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะครับอดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีคลังซึ่งมีชื่อที่คุณณัฐวุฒิแถลงว่าอาจจะเข้ามาเป็นนายกคนกลาง คุณปรีดียาธรว่ายังไง
บอกเรื่องนี้ใครเป็นผู้แถลงไปเชื่อได้อย่างไรนักข่าวก็เลยบอกนะคะว่าเป็นรายชื่อของกลุ่มนปช.ที่มีการเปิดเผยออกมาหม่อมอุ๋ยก็บอกว่าต้องดูว่าคนที่แถลงเรื่องนี้เชื่อถือได้หรือไม่โดยคนที่จะกำหนดนายกคนกลางมาจากสวหากคนที่แถลงดูน่าเชื่อถือค่อยโทรมาหาผมใหม่ก็ถามต่อไปอีกว่าถ้ามีรายชื่อเป็นนายกคนกลางจริงท่านจะตอบรับหรือไม่หม่อมอุ๋ยก็บอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเหตุการณ์ทางการเมืองแต่เมื่อมีการแถลงจากคนที่น่าเชื่อถือเมื่อไหร่ค่อยโทรมาหา